อ่าสวัสดีครับผมต่ออีกสักคลิปครับคืนนี้นะครับสองคลิปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปลง YouTube นะครับให้สมาชิกดูด้วยนะครับเกี่ยวกับนะครับการ set up ลำหรือว่าการเช็คลำหลังที่ลำตกนะครับไม่ว่าจะตกเล็กตกน้อยตกตะแคงตกกระแทกนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันวิ่งบินบินบินอยู่แล้วมันหล่นตุ๊บลงไปที่พื้นนะครับห้ามบินต่อนะครับผมให้นึกซะว่าเปรียบเสมือนฮอนะครับตกปุ๊บต้องเอามาเช็คก่อนนะครับคราวนี้แนวการเช็คมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าตกปุ๊บถ้ามันเปลี่ยนไปจาก setting เดิมเนี่ยอาการมันจะเปลี่ยนนะครับอ่าขั้นแรกนะครับนี่ให้เราเช็คเลยนะครับเอามาถึงวางใส่แท่นเลยครับเสียบแบตเตอรี่นะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะเปิดรีโมททิ้งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันบินเองนะครับเผื่อบางจังหวะเราโชคดีนะครับผมเช็คก่อนนะครับ servo ข้างหลังนะครับผมนี่ servo ข้างหลังเนาะเดี๋ยวจัดก่อนอ่า servo ข้างหลังเนี่ยมันจะเซตตัวหลังที่เราเสียบแบตแล้วนะครับปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดให้เราเช็คตรงนี้ก่อนนะครับอ่าเช็คตรงนี้ก่อนว่ามันอยู่ในแนวระนาบไหมนะครับถ้าระนาบเสร็จปุ๊บโอเคนะครับเราก็มาดูข้างลำอันนี้นะครับข้างลำนะครับเราจะเห็นบอร์ดนะครับแผ่นบอร์ด พี ซี บี อยู่สองตัวนี้นะครับให้เราเล็งนะครับต้อง eye gauge แล้วแหละตอนนี้นะครับไม่มีอะไรช่วยแล้วนอกจาก eye gauge นะครับอ่าให้เราเล็งตรงนี้ใส่บอร์ดนะครับองศามันต้องขนานกันนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นตรงนะครับแบบนี้นะครับสองเส้นอ่าคู่คู่กันอย่างนี้นะครับถ้ามันไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเนี่ยเวลาบินครั้งต่อไปมันจะเสียการครับเสียการยังไงครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับอ่ะโอเคถ้าเอียงนะครับแบบนี้อ่าสมมุติไปข้างหน้าคู่นะครับเอียงไปข้างหน้าคู่นะครับถ้าเราไม่ได้ปรับแต่งมันเนี่ยเวลาบินครั้งต่อไปนะครับถ้าเราปล่อยออกจากตัวปุ๊บเนี่ยลำจะพุ่งไปข้างหน้าเองนะครับจะพุ่งไปเลยครับเพราะว่ามุมมอเตอร์มันเปลี่ยนนะครับจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วนะครับบอร์ดมันจะสั่งการให้อันเนี้ยกลับมาข้างหลังเนื่องจากว่าลำเริ่มเอียงนะครับมันจะแก้ไปแก้มาเพราะว่ามันหาจุดให้บอร์ดศูนย์ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอย่างนี้มันจะไม่เหมือนโดรนนะครับผมอ่ามันมันแกว่งได้อย่างนี้นะครับมันก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาการไม่นิ่งจะเกิดทันทีนะครับผมอ่าต่อไปถ้ามันเอ็นมาข้างหลังแบบนี้นะครับตอนปล่อยออกจากตัวนี่นะครับวิ่งเข้าหาเราแน่นอนนะครับปากนะครับผมอันตรายนะครับอันตรายให้เช็คก่อนทุกครั้งนะครับให้ตรงก่อนนะครับสองอย่างนะครับต่อไปถ้าบิดคนละฝั่งโอ้เดี๋ยว <coughs> ถ้าบิดคนละฝั่งแบบนี้นะครับออกตัวได้นะครับเพราะว่าจังหวะบิดปุ๊บเนี่ยบอร์ดมันจะแก้ให้เราทันทีนะครับเราสามารถบินได้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราเลี้ยวนะครับแล้วเราปล่อย stick ปุ๊บเนี่ยไอ้นี่มันจะทำงานสลับกันเลยครับจุ๊บฉะนั้นโดรนเราจะไปอย่างนี้ครับอ่า bicopter เราจะไปอย่างนี้ปุ๊บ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  ประมาณนี้ครับ มันจะไม่นิ่งเลยครับ อาการมันจะไม่เหมือนของเดิมเลยนะครับ ฉะนั้นให้เราแก้นะครับ แก้โดยการนะครับ คลายน็อตนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ปรับมุมให้ตรงนะครับ เล็งที่ตรงทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ล็อกใหม่นะครับ ล็อกใหม่เช็คตามนี้นะครับผม <coughs> และแล้วก็มีนะครับ คิดว่าคงมีคนต้องคิดนะครับว่าทำไมไม่ทำให้มันตายตัวหมายถึงว่าหมุนไม่ได้นะครับ หมุนไม่ได้นะครับ สมมุตินะ สมมติ สมมุติว่าหมุนไม่ได้นะครับ เก็บก่อน เก็บหมอนี่ก่อน ถ้าหมุนไม่ได้นะครับ มันจะมีอยู่สองที่นะ อ่า ถ้าเราล็อก ล็อกเลยนะครับ ล็อกแน่นแบบเป๊ะเลยแบบเอาคิดว่าเหมือนติดกาวตาช้างอ่ะ อ่า เหมือนติดกาวตาช้างครับ เวลาที่มันตกปุ้งนะครับ แรงกระแทกครับมันจะทำตรงนี้นะครับ หนึ่งแน่ๆนะนะครับ ถ้า servo ทนได้ แท่งคาร์บอนทนได้นะครับ ไอ้นี่แตกก่อนนะครับ แตกโป๊ะ อ่านะโอเค แตกเปลี่ยนได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เปลี่ยนง่ายนะครับน็อตสี่ตัวเปลี่ยนออกสั่งปริ้นนะครับ แต่นะครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดมันหนักกว่านั้นก็คือหนึ่ง servo เฟืองแตกนะครับดิจิตอลนะครับ ตัวหนึ่งก็เกือบสามร้อยนะครับผมนะ เกือบสามร้อยแล้ว แท่งคาร์บอนไม่แพงครับ แต่แต่นะครับ ถ้าเปลี่ยนแท่งคาร์บอนเนี่ยโหเรื่องใหญ่ครับรื้อสายฟงสายไฟเละเทะออกมาเลยครับแน่ผมก็เลยทำให้มันนะครับ ไม่ตายตัวครับ ตกชนโป๊ะบิด มอเตอร์ชนปักบิด ไม่มีปัญหาครับ บิดปล่อยบิดไปครับ เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาครับทำเหมือนเดิมครับ ตั้งแท่นเสียบแบต คลายน็อตปรับนะครับ อย่าบิด อย่าบิดเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะที่มันกระแทกมันกระแทกด้วยความรวดเร็วชั่วอย่างเงี้ย ถ้าเรามาบิดบิดค่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้ข้างในเนี่ยมันมันมันเขาเรียกมันแตกเสี้ยนนะครับ มันจะแตกเป็นเส้นยาวแต่เราไม่รู้ว่ามันแตกนะครับผม อันนั้นเวลาบินไปแล้วมันจะย้วยๆนะครับอ่าเราก็มาปรับกลับนะครับ แล้วก็เซตเหมือนเดิมนะครับ เสร็จปุ๊บก็ถอดแบตเสียบใหม่นะครับ แล้วก็บินนะครับ แล้วการมันจะกลับมาเหมือนเดิมครับ ตามนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดนะครับ อันนี้เป็นทริคนะครับ ถ้าจังหวะทุกอย่างถ้าเราดูแล้วเนี่ย มันปกติแล้วนะครับ จังหวะที่เราปล่อยออกไปบินเนี่ย บินตืดมันถอยหลังมาเอง ซึ่งเรารู้สึกได้ว่ามันถอยเร็วไปประมาณนี้นะครับ ให้ใช้ทริคแบบเมื่อกี้ได้นะครับ ก็คือไปปรับมุมมอเตอร์ ให้ไปข้างหน้านะครับ นิดหน่อยนะครับ นิดเดียว แล้วลำมันก็จะไม่มาหาเราครับ มันก็จะออกไปข้างหน้านะครับ มา เอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ว่าเราอยากจะให้มันเดินหน้าออโต้หรือถอยหลังออโต้นะครับ ก็คือใช้มุมตรงนี้ช่วยนะครับ ได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเยอะเกินไปก็จะมีปัญหาในตอนบินนะครับผม ฝากสมาชิกไว้นะครับ ท่านที่กำลังคิดอยากจะเล่นหรือ ยังเล็งๆนะครับ หรือว่าเล่นแล้วนะครับ แต่ว่ายังบินไม่สนุกนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าโห ลำของเจ้าของคลิปนี่บินดีจังแหมมีคนคิดไงมีคนคิดครับ ลำของเจ้าของคลิปบินดีจังทำไมลำของผมผมบินไม่ได้เรื่องเลยนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนครับ วิทยุก็มีส่วนนะครับ ถ้าใช้วิทยุที่เราที่เราคุ้นมือนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหานะ ผมเจอหลายอย่างครับ <coughs> ผมเจอหลายอย่างบอกตรงนะครับ เดี๋ยว ถ้าเป็นวิทยุนะครับ ตอนนี้ผมใช้ทุกอันน่ะ ของลูกค้ามานี่ไม่ต่างกันเลย ไม่ซ้ำกันเลยครับ ระยะสติ๊กนะครับผม ถ้าจะเปลี่ยนวิทยุนะครับ หรือว่า หรือว่าจะเซตใหม่เนี่ย วิทยุมีผลเยอะนะครับ นี่ ตำแหน่งการจับนะครับ เห็นไหม โดยปกติครับปุ๊บเนี่ย ถ้าผมจับวิทยุเนี่ย มือผมจะต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า นี่กลายเป็นแบบนี้ เราก็ไม่ถนัดกลายเป็นต้องแบบยกโยโยงโยอย่างนี้นะครับ เห็นไหม อ่า อันนี้นะครับ ตัวเล็ก แต่ถ้าเป็นอันนี้ เห็นไหม มือผมพอดีเลยนะครับ นี่มือพอดีเลยนะครับ ไม่โยกอย่างนี้เหมือนเมื่อกี้นะ อันนี้จะปลายนิ้วพอดีเห็นไหมครับ อ่า วิทยุมีผลนะครับ อย่างตัวนี้ก็ยังพอรับได้นะครับ นะ อ่า ตัวนี้ก็โกงๆหน่อยนึงครับ แต่ว่าไม่เหมือนแบบเมื่อกี้นะครับ ฉะนั้นวิทยุมีผลต่อการบินครับ เลือกวิทยุนะครับ ให้เหมาะถนัดกับมือครับผม โอเค แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม Mark3Dprint ครับ